Knapp knapp คำนี้นะคะสื่อได้หลายความหมายมากเลยค่ะ เอาเท่าที่ออนรู้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวออนจะอธิบายให้ฟังนะคะ พร้อมนะคะตัวอย่างประโยคนะคะของการนำคำว่า knapp ไปใช้นะคะ ทุกคนจะได้มองเห็นภาพแล้วก็เข้าใจนะคะว่าคำนี้มันสื่อว่าอะไรได้บ้างนะคะ Hallo alle zusammen สวัสดีค่ะทุกคน พบกับออนยาใน Easy German with Onya อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะออนจะมาอธิบายนะคะถึงการนำคำว่า knapp นะคะไปใช้งานนะคะว่าสื่อในความหมายได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆคำนี้นะคะสื่อได้หลายความหมายมากเลยมันไม่มีความหมายที่แบบว่าจากแปลเป็นไทยแล้วก็มาแปลเป็นอังกฤษหรือเยอรมันเป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะ คือคำนี้มันสื่อใช้สื่อได้หลายความหมายมาก เอาเท่าที่ออนรู้นะคะ อย่างความหมายแรกเนี่ยคือสื่อในลักษณะที่ว่าพอเหมาะพอดีนะคะ หรือจะสื่อในลักษณะที่ว่าสั้นนะคะ หรือเล็ก หรือสื่อในลักษณะที่ว่าจำกัดนะคะ หรือสื่อนะคะในลักษณะที่ว่า limit หรืออะไรประมาณนี้นะคะออนมีตัวอย่างนะคะของประโยคนะคะมาแชร์ให้ฟังนะคะ จะได้รู้ว่าเอ้ยคำนี้มันใช้สื่ออะไรได้บ้างนะคะ ความหมายแรกของคำว่า knapp นะคะอย่างที่ออนใช้แล้วก็เคยได้ยินมาอย่างเนี้ยอย่างคำว่า das war knapp das war knapp คำนี้เนี่ยอย่างเช่นว่านะคะเมื่อวานนี้นะคะออนจะขึ้นรถไฟ ทีนี้โอ้ยเหลืออีก1นาทีนะคะ1นาทีรถไฟจะออกละออนก็วิ่งวิ่งวิ่งสุดชีวิตเลยเข้าประตูรถไฟไปปุ๊บประตูรถไฟปิดรถไฟออกเลยอย่างเงี้ยค่ะออนก็มาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วก็บอกโอ้ย das war knapp เข้าใจไหมคะ das war knapp ก็คือแบบมันพอดีเลยพอดีเลยพอขึ้นรถไฟปุ๊บได้เวลารถไฟออกพอดีเลยนึกออกไหมคะคือมันพอดีพอดีเลยแบบว่าพอดีเกือบจะพลาดรถไฟละแต่ว่าคือมันพอดีพอดีในเวลาที่รถไฟออกพอดีเลยมันก็เลย das war knapp คือมันแบบว่า knapp ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็สื่อได้ว่าเนี่ยมันพอดีเลยนะคะพอดีเลยที่รถไฟจะออกอย่างเงี้ยนึกออกไหมนี่ก็เป็นความหมายหนึ่งนะคะของการนำคำว่า knapp ไปใช้นะคะในลักษณะที่ว่ามันแบบพอดีพอเหมาะอย่างเงี้ยหรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะอย่างเช่นออนบอกว่าออนออกไปข้างนอกเมื่อตะกี้ไปยืนตรงระเบียงนะคะ ich war eben draußen นะคะ ohne Jacke คือไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบว่าโอ้ย bin nicht erfrieren erfrieren มันก็คือแบบ freeze freeze คือจะแข็งละaber นะคะ es war knapp นะคะ aber es war knapp คือเกือบจะแข็งละ bin nicht erfrieren ก็คือฉันยังไม่แข็งนะคะ aber es war knapp แต่ฉันก็เกือบจะแข็งละหรือใกล้จะแข็งละนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งของคำว่า knapp นะคะที่เขาใช้กันนะคะหรือใช้ในอีกความหมายหนึ่งในลักษณะที่ว่าแบบว่าไม่พอเกือบจะไม่พอขาดแคลนหรือจำกัดเนี้ย เมื่อ 2-3 ปีก่อนออนเคยอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ ที่เยอรมันเขาก็เขียนถึงประเทศไทยสมัยที่ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสวรรคตแล้วคนไทยเนี่ยพร้อมกันใส่ชุดดำเพราะว่าเศร้าโศกกันทั้งประเทศนะคะก็เลยต้องใส่ชุดสีดำใช่ไหมคะมันก็มีหนังสือพิมพ์ที่เยอรมันเนี่ยเขาก็เอามาเขียนนะคะว่าประเทศไทยโศกเศร้านะคะแล้วก็เสื้อผ้าสีดำนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยเกือบจะไม่พอนะคะ ในประโยคในที่เขาพาดหัวข่าวอย่างเงี้ยเขาก็เขียนว่า schwarze Kleidung นะคะ wird knapp นะคะ schwarze Kleidung wird knapp ประโยคนี้มันก็จะแปลว่าเสื้อผ้าชุดสีดำเนี่ยเกือบจะไม่พอนะคะ wird knapp ก็คือเกือบจะไม่พอนะคะ นี่ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งเห็นไหมคะของคำว่า knapp แล้วก็ยังมีอีกความหมายหนึ่งนะคะที่สื่อในลักษณะที่ว่า มันสั้นหรือมันเล็กอย่างเงี้ยอย่างสูทตัวนี้มันเล็กมากนะคะเขาอาจจะตัดมาสั้นนะคะ der Anzug นะคะ ist sehr knapp นะคะ der Anzug ist sehr knapp ก็คือเสื้อสูทตัวนี้ Anzug มันก็คือชุดสูทนะเสื้อสูทนะคะ ist sehr knapp sehr knapp มันก็คือสื่อว่าเฮ้ยมันสั้นนะคะสูทมันสั้นคือเขาอาจจะตัดมาสั้นนะคะตัดมาสั้นพอเราใส่ปุ๊บมันก็ดูสั้นๆไม่เป็นสูทยาวอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอ้ sehr knapp คือมันช่างสั้นหรือมันช่างเล็กเหลือเกินอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะหรือนะคะจะสื่อในอีกความหมายหนึ่งในลักษณะที่ว่า หมดเวลาเวลาไม่พออย่างเช่นich bin knapp mit der Zeit นะคะ ich bin knapp mit der Zeit ก็คือเวลาฉันหมดละนะคะเราอาจจะแบบว่าเช่นเราไปพูดบรรยายอะไรสักอย่างแล้วเขาให้เวลาเรา10นาทีแต่ว่าหัวข้อเราเนี่ยมีเยอะมากเราพูดยังไม่ทันหมดเลยอย่างเงี้ยเวลาหมดละก็เลย ich bin knapp mit der Zeit นะคะคือเวลาหมดละก็คือเวลาเนี่ยแทบจะไม่พอนะคะมันสื่อว่าเวลาแทบจะไม่พอคือ มัน knapp อะคือมันจวนเจียนพอดีอะไรประมาณเนี้ยจวนเจียนพอดีหรือมีเวลาจำกัดอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ นี่ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งของการนำคำว่า knapp นะคะไปใช้สื่อนะคะ และก็ยังมีอีกนะที่ออนเคยอ่านเจอในหนังสือพิมพ์เขาบางทีบทความเขาก็จะพาดหัวสั้นๆนะว่า kurz und knapp อย่างเงี้ย มันก็สื่อได้ว่าบทความนี้สั้นนะคะและ กระชับนะคะ knapp นะคะกระชับก็คือ ไม่เยินเยอะยืดยาวอะไรประมาณนี้นี่ออนเคยอ่านผ่านตาเจอในหนังสือพิมพ์นะคะบทความอะไรสักอย่างเขาก็จะพาดหัวมาว่าเรื่องนี้ kurz นะคะ und knapp ประมาณนี้นะคะ เอาเลยค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นนะคะตัวอย่างแบบว่าประโยคนะคะที่ออน หามาแชร์นะคะให้ทุกคนได้รู้ว่า คำว่า knapp เนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรที่มันแบบว่าแปลได้ตรงตัวหรือเป๊ะๆนะคะ คือหลักของการเรียนภาษานะคะออนอยากจะให้หลักไว้อย่างหนึ่งคือเราไม่ควรที่จะคิด เป็น ภาษาไทยแล้วก็มาหาคำแปลที่มันเป็น ภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมันนะคะ คือบางทีมันไม่มีเป๊ะ มันไม่สามารถแปลได้เป๊ะๆหรือตรงๆชัดเจนได้นะคะนึกออกไหมคะ อยากให้คิดว่าเวลาเราอยากจะสื่อหรือพูดอะไรออกไปเนี่ย มันสามารถใช้ประโยคหรือใช้คำพูดไหนนะคะ สื่อความหมายที่เราต้องการจะพูดออกไปได้บ้างนะคะ ประมาณนี้อย่างที่ออนบอกว่า knapp อย่างเงี้ยมันก็สื่อได้หลายความหมายมากเลยนะ มันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ที่เราเอาไปพูดเอาไปสื่อนะคะ เหมือนอย่างในหนังสือพิมพ์ที่เขาพาดหัวใช้สื่อถึงในเรื่องของเสื้อผ้าที่ไม่พอเห็นไหมคะ Schwarze Kleidung นะคะ wird knapp คือเสื้อผ้าสีดำแทบจะไม่พอ หรือใช้ในลักษณะที่ว่าโอ้ที่ออนบอกออนเกือบจะตกรถไฟนะคะ คือขึ้นไปปุ๊บ1นาทีปุ๊บรถไฟออกเลยก็คือโอ้ das war knapp ก็คือแบบมันพอดีเลย พอดีเลย knapp พอดีเลยขึ้นไปถึงปุ๊บรถไฟออกอย่างเงี้ย das war knapp อย่างเงี้ย คือถ้าเราต้องการจะพูดถึงหรือสื่ออะไรที่มันในลักษณะเนี้ย เราก็ใช้ประโยคนี้พูดออกไปได้นึกออกไหมเอาเลยค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจนะคะ ความหมายของคำว่า knapp นะคะ ว่ามันสื่อว่าอะไรได้บ้างแล้วเอาไปใช้งานในลักษณะไหนนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ เช้าเช้า